สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจจากต่างประเทศกัน หลายคนเคยตั้งคำถามกับผมเนี่ยแหละครับว่า ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐจะเป็นอย่างไรในยุคของโจไบเดน เรื่องนี้ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมปรากฏว่าเน็ตไพรซ์โฆษกกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐได้ตอบคำถามกับสื่อมวลชนถึงการปรับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนในยุคของประธานาธิบดีโจไบเดนว่า ทางสหรัฐนั้นยังไม่รีบร้อนเพราะต้องมุ่งเน้นชาติพันธมิตรแล้วก็คู่เจรจาก่อนเบื้องต้นนี้เนี่ยนะครับก็บอกว่าสหรัฐนั้นขอให้จีนยุติการกดดันทางทหารทางการทูตและทางเศรษฐกิจต่อไต้หวันและหันหน้าเปิดเจรจาที่มีความหมายต่อผู้นำไต้หวันที่มาตามวิถีทางของประชาธิปไตย คำพูดดังกล่าวเนี่ยครับเป็นการตอบคำถามสื่อถึงกรณีที่หยางเจียฉีผู้อำนวยการคณะกรรมการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศพรรคคอมมิวนิสต์ส่วนกลาง ก็บอกว่ารัฐบาลของโจไบเดนควรกระชับความสัมพันธ์กับจีนและเคารพจุดยืนของจีนรวมถึงความกังวลต่อไต้หวันและต้องไม่แทรกแซงกรณีของฮ่องกงทิเบตและก็ซินเจียงรวมถึงเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเอกราชและก็การรวมดินแดนของจีนด้วย ในขณะที่ความตึงเครียดระหว่างจีนกับไต้หวันนั้นเนี่ยครับคุกรุ่นตั้งแต่ต้นปี 2564 กันเลยทีเดียวสำหรับปีนี้กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนก็ส่งเครื่องบินขับไล่แล้วก็เครื่องบินทิ้งระเบิดไปบินเหนือน่านฟ้าไต้หวันแทบจะทุกวัน ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมายกเว้นเพียงวันเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้ส่งเครื่องบินของกองทัพไปบินเหนือน่านฟ้าเกาะไต้หวัน แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมานั้นจีนส่งเครื่องบินของกองทัพถึง 15 ลำรุกล้ำน่านฟ้าไต้หวันซึ่ง ทางด้านหนังสือพิมพ์ของไต้หวันอย่าง Liberty Time ก็รายงานนะครับว่าเครื่องบินจีนนั้นรุกล้ำน่านฟ้าทางตะวันตกเฉียงใต้ของไต้หวันถึง 3 ครั้งไต้หวันก็ตอบโต้ด้วยการสื่อสารผ่านวิทยุและเปิดระบบติดตามเที่ยวบิน ด้านรัฐบาลจีนเองนั้นเนี่ยครับก็ต้องการส่งสัญญาณเตือนว่าการซ้อมรบหรือว่าการเตรียมการเหล่านี้เนี่ยครับเพื่อที่จะเข้าสู่สงครามที่มีโอกาสอาจจะเกิดขึ้นได้หากว่าไต้หวันนั้นเนี่ยครับประกาศแยกตัวเป็นอิสระ ซึ่งก่อนหน้านี้จีนก็บอกนะครับว่าการแยกตัวเป็นอิสระหรือว่าเป็นเอกราชของไต้หวันนั่นก็หมายความว่า มันคือสงคราม ในขณะที่ไส้อิงเหวินประธานาธิบดีของไต้หวันก็ย้ำว่านะครับว่าไต้หวันนั้นเป็นประเทศเอกราชเป็นอิสระจากจีนไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของจีนแต่อย่างใด แต่ว่าทางด้านอูเซียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนก็ย้ำว่าไต้หวันไม่สามารถที่จะแยกตัวออกจากจีนได้และชี้ชัดว่าการแยกตัวนั้นเท่ากับว่าเป็นการประกาศสงครามกับจีนแผ่นดินใหญ่และมีคนเพียงจิบมือเดียวเท่านั้นที่ต้องการเป็นอิสระจากจีนพร้อมทั้งเตือนว่าตอนนี้ไต้หวันกำลังเล่นกับไฟก็ระวังไฟมันจะไหม้ตัวเองนะครับ ในขณะที่ทางด้านจูเฟิงเหลียนโฆษกสภากิจการแผ่นดินใหญ่ของไต้หวันก็ตอบโต้จีนเนี่ยครับว่าจีนก็ควรจะต้องกลับไปไตร่ตรองให้รอบคอบเสียก่อนและไม่ควรประเมินไต้หวันต่ำเกินไป อันที่จะปกป้องอธิปไตยและก็เชิดชูเสรีภาพและก็ประชาธิปไตยของตัวเอง นี่ก็เป็นการตอบโต้กันไปมาแต่ว่าเวลานี้เนี่ยนะครับไต้หวันก็อาจจะรู้สึกฮึกเหิมเพราะว่ามีสหรัฐนั้นคอยหนุนหลังนะครับแล้วก็ที่สำคัญสหรัฐนั้นพร้อมที่จะขายอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับไต้หวันอย่างต่อเนื่องนี่เป็นเรื่องที่เราจะต้องเกาะติดต้องติดตามนะครับเพราะว่าสถานการณ์ก็งวดเข้ามาทุกขณะระหว่างจีนกับไต้หวันไต้หวันนั้นก็บอกทุกครั้งนะครับว่าตัวเองนั้น ไม่ได้เป็น ส่วนหนึ่งของจีนแต่อย่างใดตัวเองเป็นประเทศเอกราชตัวเองนั้นเป็นประเทศอิสระนะครับแต่ว่าจีนก็ย้ำอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ไต้หวันประกาศเอกราชนั่นเท่ากับว่าเป็นการประกาศสงครามในขณะที่มือที่3อย่างสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยนะครับแน่นอนต้องการที่จะใช้ไต้หวันเป็นเครื่องมือในการที่จะเป็นด่านหน้าในการเปิดศึกกับจีนอยู่แล้วนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญกว่านั้นตัวเองก็ได้เรื่องของการขายอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับไต้หวันก็เรียกกันว่าสหรัฐได้ทั้งขึ้นทั้งล่องครับ